VOLKSWAGEN NEW BEETLE ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง สองจุดศูนย์ ไปดูรอบคัน สีรอบคันสวยครับ สีดำจะมีริ้วรอยบ้างของแมวทั่วไป แต่มองไกลๆดูดูเป็นลมสวยเลย รอบตัวสวย ล้อแม็ก บี บี เอส ตรงดี ภาษีหกแปด ใช้ยาว ทะเบียนสวย ไม่ต่อราคาให้ไปด้วยเลย ดูภายใน ภายในสีชาไทยครับ สวยเลย หุ้มใหม่หมด หุ้มยันคอนโซล ภายในสวย ไม่หนึ่งแสนโลหนึ่งแสนแปดพันโล เกียร์ออโต้ แอร์เย็น ขับสบาย อาจจะมีหุ้มหลังคาหลังคาหน่อย ไม่กี่บาท สามสี่พัน เบาะพับได้ เก็บของได้ บอดี้สวย ใครหารถเล็กๆ น่าใช้ ขับในเมือง นั่งนิ่งๆ ดูไฟระบบไฟก็ใช้ได้ปกติ ส่วนราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เล่มพร้อมเอกสารครบโอนได้ขนส่งทั่วไทย สนใจติดต่อได้ครับ